ว้ายแอร์ช่วยด้วยค่ะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ดูสิคะ
Oh my god ใช้ห้องน้ำแบบนี้แอร์ไม่รักทำแบบนี้นะแอร์จะรัก ถ้าอยากจะถ่ายหนัก อันดับแรกปูทิชชู่ลงไปก่อนค่ะ ทำแบบนี้ จะไม่มีคราบน้องติดที่ขอบเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกด flush กดชักโครกด้วยนะคะ เพราะว่าหาที่กดชักโครกไม่เจอหรือเปล่า ที่กดจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เคล็ดลับข้อที่ สอง ถ้าอยากให้แอร์รักกรุณาเช็ดซิงค์ให้แห้ง และสิ่งสำคัญข้อที่ สาม ก็คือว่าอย่าล้างเท้าในห้องน้ำนะคะ พื้นจะเปียกไม่ได้ ใช้ห้องน้ำแบบนี้บนเครื่องบิน รับประกันแอร์รักแน่นอนค่ะ รับชากาแฟหรือแอร์ดีคะ
เอามารวมกันเลย พี่เขาจะได้เก็บบ่อยๆ เก็บค่ะ
อย่าทำแบบนี้นะคะ แอร์ไม่ชอบ ผู้โดยสารหลาย ๆ คนอาจจะอยากจะช่วยแอร์นะคะ ในการเก็บ tray ซ้อนกันเนี่ย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่าทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแอร์จะต้องมานั่งเรียงใหม่แบบนี้หมดเลย ถ้ามันซ้อนกันมันจะเก็บเข้าไปใน cart ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถาดแต่ละอันมันจัดมาเป็นเซตแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าแบบนี้นะคะ มันใส่ง่าย หลังจากเนี้ยไม่ต้องใจดีช่วยแอร์นะคะ มันไม่ได้ช่วยแอร์ค่ะ แต่ว่ามันสร้างงานให้แอร์